ສຸກສະບາຍດີ ສະບາຍດີ FC ທຸກທ່ານທຸກຄົນທີ່ເຂົ້າເບິ່ງເຂົ້າຊົມຊ່ອງป้า เม้า ຕອນນີ້ວາງປະກອບແລ້ວແລ້ວເນາະ. ອັນນີ້ເຂົາເຈົ້າແບ່ງອັນສ່ວນທີ່ດິນໄວ້ສຳລັບເຜົາສົບ ເປັນທີ່ດິນຂອງແມ່ເຖົ້າ ຂອງພໍ່ເຖົ້າ
ນັ່ງພານັ່ງໃນນີ້ເວີຍ
ແມ່ນເຄືອຍາດຂອງເຂົາເຈົ້ານະ ແມ່ນຜູ້ໃດເສຍຊີວິດກໍມາເຜົາຢູ່ນີ້. ອ້າວ
ໂອ້ຍ ກູໄປເອົາອັນນະ ກໍເອົາ
ພາຊົມຮອບໆບໍລິເວນໄຮ່ນາເຂົາເຈົ້າ. ຕອນນີ້ເຂົາວາງພື້ນແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນແຫຼະ
ພາກັນອອກເມືອແລ້ວ ຈົວຂຶ້ນໄປຂາວແລ້ວ ເອົາລະ ເມືອກັນພຸ້ນແລ້ວ ເພິ່ນ
ຊິກແລ້ວ ຊິກແລ້ວບັດນີ້ ຄັນບໍ່ໄດ້ຊິກເດ້ ຄັນບໍ່ເມືອ.
ຜູ້ອອກຜູ້ເຂົ້າ.
ພາກັນເມືອ. ຍ່າງມາທາງນີ້.
ບໍ່ຈັກແຫຼະ ມັນບໍ່ທັນຈັກແຫຼະ ມັນບໍ່ຕາຍເລີຍ.
ເປັນໂລກຫຍັງນີ້ ເຮົາຄືໄອ ເປັນຫວັດເຫຼືອໄອຢູ່.
เป็นแม่นซะ ไปแหละเฮือนบุญ
ไปมาเลย
ไปมาแล้ว ว่าไวเนาะเจ้า
เอาไปเตะพระเพน
เพราะว่าเบิ่มบับลงนี่สิบ่แห้งเนาะปากค่ะ
ใช้นอน
ออกมาล้างน้ำหอม ใช่
พูดน่ะมันฮ้อน
ห่มคูนอยู่ไส
บ่ได้ห่มต้องทำไปยืนเมื่อกี้มันฮ้อน
แม่นแม่น คนหลายอีหลีแล้วเนาะ
สบายดีพี่น้อง
คนหลายอีหลีหยังวะ
หลายเขาเมืองขึ้น
แม่นขึ้นไปว่างแล้วแล้วก็ขึ้นไปเบิดแล้วนะ แต่เก่าเลยทาจูดก่อนเนาะ
บ้านบ่คือบ้านนาโมงนะ
เดี๋ยวนี้เพราะว่าลังไปล่ะ
บ้านนาโมงเฮามันบ่มีนี้เทพอยู่หั่นไฟลุกจังนี้
แม่นไฟลุกจึงพากันไป
สเก็ตน่ะมันไปทาง
ไปสู่สุคติเด้อบ่าวนก
ทางไผทางมันเลยบัดนี้บ่เป็นอะไร
เริ่มจูดตัวแดงก่อน
เออ จูดแล้วจังหวานพ้นหาแก้วเนาะบ้านอัน
ฮะ
สร้างเป็น
อันนี้ก็
บ้านอันนี้พัดจูดแล้วจังหวานพ้นหาแก้ว คือมาเฮ็ดจังซั่นบัด
อยู่ในไสเขาเจ้าว่าเขาก็บ่จักบ่จัก
อันนั้นอยู่เขาก็เจ้าก็วาดมาแต่หันแล้วมาหัน
บาดมาแต่ไส
เริ่มวาดมาแต่พูดอันนี้ก็เริ่มมาแต่พูดแล้ว
ฮะ
เมียนตนเมียนโตเด้อหัวหน้าเอ้ย
อ๋อไฟคือลูกไวแท้เนาะ
เอ้าโบไม่เห็นไม่โบนะไฟแล่นเข้าตำโบละตกลงมาไฟนะใส่อันน้อยนะไม่ลวกขึ้นเลย
ไวอีหลี
ไวเลย
ลูกตัวแท้เนาะ
จังหวะ
ด่วนอีหลีหยังวะ
ฮ้อนเป็นฮ้อนเลย
เพิ่นคนใจฮ้อน
คนใจฮ้อนเด้
แม่น
จากแนวนั้นไง
เนาะเฮาไปจูดแต่เก่าบ่ไหวปานนี้อันไวอีหลีบึ้ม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 เขาโลด โอ้ไฟลุกโซนขึ้นแบบบึ้มบึ้มไวๆโลด
เห็นบ่เนาะมาแต่แม่นมานำมาโลด
อ๋อแบบใจฮ้อนนี่รวดเร็วแท้เนาะบึ้ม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 เขาโลดเนาะเมียนต้นเมียนโตเด้อน้อมส่งดวงวิญญาณขอให้ไปสู่สุคติเด้อ มี FC คอมเมนต์มาถามว่าเพิ่นเป็นหยังตายว่าซั่น โรคประจำโตของบ่าวหนุกนี่จะเป็นโรคหัวใจ หัวใจผิว หัวใจใหญ่เนาะ ได้ยินว่าซั่น ละเพิ่นก็นอนตอนกลางคืน นอนตอนกลางคืนแล้วก็ตื่นมาตี 5 ก็ลุกมาเข้าห้องน้ำอยู่ว่าซั่น พัดกลับเข้าไปนอนอีก บาดนี้ล่ะ เห็นตอนสวย นอนนิ่งเลยบ่ฮือบ่อือ ก็แปลว่าโรคของเพิ่นน่ะ โรคหัวใจอันผิวเนาะ ถ้าป้าเม้าเว้าผิดพลาดก็ขออภัยนำหลายๆ เด้อ หัวใจใหญ่กับหัวใจผิวมันอันเดียวกันอยู่บ่ หรือจั่งใด เกี่ยวกับโรคหัวใจนี่ล่ะเนาะ น่ะ ลุกทึ่นๆๆๆ แล้วพัดไฟพัดอ่อนแล้วได้บาดนี้พี่น้อง โอ้ ลุกแบบอย่างรวดเร็ว บึมบั่มบึมบั่มบึมบั่มลง ไฟมอดแล้วพี่น้อง ก็มีพี่น้องเนาะเฝ้าอยู่ ยังมีพี่น้องอันเฝ้าอยู่เนาะ เฝ้าศพ เฝ้าตอนเผานี่นะเนาะ เฝ้าถ้าคุม
กูสิพิจารณาเลย นะ กูลืมเลยนะ กูลืม กูบ่เกี่ยวกัน กูลืมแล้ว กูบ่ฮู้หยัง เงินพวกข้าแล้วเอาไปน่ะ
โอ้ย
กูสิจัดการเลยตานี่ โอ้ กูจะไว้ที่แม่มันหยัง เฮ้ย น่าเอาไปสิ กูตาย เขาต้องมีคนนี้ เอาให้กู เขาสิเบิ่งเอา บ่ได้ ตัวนั้นบ่ได้
ตัวนี้ก็เอาไว้
ตัวนี้บ่ได้ ตัวนี้ใช่ไหม
ขายให้ไผ
ท่งนาท่งนี้กว้างใหญ่พี่น้องเอ้ย
ป้า เม้าลาวสายตายาว
กว้างใหญ่ไพศาลนาท่ง
เฮานี่อ่านได้ ตัวนี้น้อยนะ
จนสุดแสงหูแสงตา โอ้ เก็บขยะ
เห็นคักปานหยัง
เรื่องเด้มาทางหน้า ทางหน้าเราเอง
ไกลขนาดนั้น
ไฟกะเริ่มไหม้ทั้งพื้นละเด้ มันไหม้ขึ้นละทั้งพื้น
คันทางนี้ลงบ่เป็นหยังดอก
แม่น
ทางนี้มันไหม้ใหญ่ ทางนู้นมันไหม้น้อย
สาวแพงสายตาสั้นบ่เห็นหยัง ป้า เม้าเห็น ป้า เม้าเห็นหมดเลย
เดี๋ยวไปผมมาใกล้ๆ ก็เห็น
เห็น หักคนนี่ก็เห็น หักหน้าเขาบ่เห็น
มันลายไปเลย
ขอให้ดวงวิญญาณบ่าวหนุกไปสู่สุคติเด้อ เมี้ยนศพเมี้ยนคาบเจ้าของเด้อ
ศพเมี้ยนคาบแล้ว
เมี้ยนศพเมี้ยนคาบเจ้าของเด้อ
ข่อยจื่อ คันบ่เข้ามาใกล้ๆ
จะพาเบิ่งพาชมเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า ขอให้ทุกคนโชคดี บ๊ายบาย